เราเจอกันใหม่นะเว้ย เห่าหาอะไรวะ ไม่เคยเห็นคนหรือไง เดี๋ยวพ่อก็จับถลกหนังผัดเผ็ดซะนี่ ไป จะไปเห่าใครอะไรที่ไหนก็ไป เออ ให้มันรู้จักซะมั่งสิว่าใครเป็นใคร เอ๊ะ แล้วนี่มันใช่บ้านกูหรือเปล่าวะ ทำไมมันเงียบเงียบ ฟืนไฟก็ไม่เปิด หรือว่าในนางเนียของเรามันจะไม่อยู่ ถ้ามันไม่อยู่แล้วมันจะไปอยู่ที่ไหนกับใคร แล้วเราเข้าไปในบ้านได้ยังไงกันเหรอวะเนี่ย ลองเรียกมันดูอีกดีกว่า สุจ๋า สุดที่รักของพี่กรม ออกมาเปิดประตูให้พี่กรมสิจ๋าสุ
แม่ฮะ พ่อกลับมาแล้ว
อย่าเสียงดังสิลูก เดี๋ยวพ่อได้ยิน
ผมกลัว กลัวพ่อจะมาตีแม่ผมอีก
ไม่ต้องกลัวลูก ไม่ต้องกลัวนะ แม่จะไม่ยอมให้พ่อทำอะไรเราสองคนได้อีกแล้ว
แม่จะทำยังไง
หนูอยู่เฉยๆ อย่าร้องไห้นะ อย่าส่งเสียงดังก็แล้วกัน
มึงได้ยินที่กูเรียกไหมหา กูรู้นะว่ามึงแอบอยู่ในบ้าน ออกมาเปิดประตูให้กูเดี๋ยวนี้ อีซู ออกมาสิวะ อีซู ได้ยินที่กูเรียกไหม อีซู มึงไม่ยอมออกมาเปิดประตูให้กูใช่ไหม งั้นกูปีนเข้าไปก็ได้ ยังไม่รู้จักคนอย่างไอ้วิกรมน้อยไปซะแล้ว
พ่อจะปีนรั้วเข้ามา
จะไปไหนลูก
ผมจะแอบดูพ่อที่หน้าต่าง แม่ พ่อจะปีนรั้ว ผมจะแอบดูพ่อที่หน้าต่าง แม่ พ่อปีน พ่อปีนขึ้นไปบน แม่ พ่อปีนขึ้นไปอยู่บนรั้วแล้ว แม่ พ่อปีนขึ้นไปอยู่บนรั้วแล้ว
ไหน ไหน ตายจริง รั้วไม่ใช่เตี้ยๆ เดี๋ยวก็ตกลงมาหรอก
<laughs> เห็นไหมอีซู ไม่มีอะไรที่คนอย่างไอ้วิกรมจะทำไม่ได้ แค่ปีนรั้วแค่นี้เรื่องเล็กเว้ย เฮ้ย ทำไมตัวกูมันโอนไปเอ็นมาอย่างนี้วะ เฮ้ย
พ่อ
พ่อ